คุณคือใคร เอาขำๆอย่าด่านะ
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อต่อไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาทำคลิป Q and A นะครับผมตอบคำถามทุกคนนะครับที่ถามมา ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่คลิปก่อนที่ผมยังไม่ได้ตอบใครนะครับที่ทิ้งคำถามเอาไว้ในคลิป แล้วก็ในโพสต์เมื่อคราวที่แล้วนะครับแล้วก็จะรวบรวมมารวมกันในโพสต์ในคราวนี้ด้วย เพราะว่าเมื่อวันก่อนเนี่ยผมก็ได้ตั้งคำถามไปใครอยากถามอะไรเนี่ยก็ให้ถามนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องละครเรื่อง YouTube หรืออยากให้ทำคลิปอะไรนะครับก็ให้ทุกคนเนี่ยถามมานะครับถ้าใครถามไม่ทันเนี่ยก็มาถามในคลิปนี้ต่อได้นะครับโอเคก่อนอื่นนะครับผมฝากไปกดติดตามหรือกดเพิ่มเพื่อนกด add friend กันนะครับผมใน Facebook ส่วนตัวแล้วก็ IG ส่วนตัวของผมหน่อยละกันนะครับ Facebook ของผมนะครับผมก็คืออูคูเลเล่ขั้นเทพนะครับและ IG ก็ระ underscore วัชระ underscore ระนะครับผมตามนี้เลยนะฮะยังไงก็เข้าไปฝากเป็นเพื่อนกันหน่อยละกันไม่ใช่อะไรหรอกนะจะได้ให้ไปช่วยกดไลค์รูปให้ผมหน่อยละกันนะครับแอบเนียนๆมาหายอด follow นะฮะที่ใครเข้าไป follow แล้วหรือเข้าไปติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปพูดถึงคำถามแรกกันเลยดีกว่านะครับคำถามแรกนะครับวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้เรียงของใครนะเพราะว่าผม random มานะครับแต่ว่าก็ตอบทุกคนนั่นแหละนะครับคุณอัธพินครับอาร์ตอาร์ตแทนเหรออาร์ตแทนหรืออาร์ตหานเนี่ยเขาบอกว่าทำคลิปแนะนำนักแสดงละครเรื่องทางเสือผ่านหน่อยครับจริงๆแล้วทางเสือผ่านเนี่ยผมทำคลิปไปแล้วนะครับผมมาใช้ชื่อคลิปของทางเสือผ่านนะครับผมว่าออฟชนะพลฮาน่าพบกันอีกครั้งในทางเสือผ่านนะครับผมเคยทำไปแล้วนะคลิปแนะนำทางเสือผ่านนะครับแต่ว่าอาจจะทำอีกครั้งหนึ่งตอนที่ทางช่องเนี่ยปล่อยภาพ Official ออกมาเนาะแต่ว่าทางช่องเนี่ยยังไม่ปล่อยมานะตอนนี้นะครับก็เลยยังไม่มีเรื่องย่อมาอ่านให้ฟังแต่ว่าในคลิปตอนนั้นเนี่ยที่ผมทำไปแล้วเนี่ยคือก็พูดถึงเรื่องย่อในภาพยนตร์ไปแล้วนะครับซึ่งเรื่องทางเสือผ่านเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าติดตามนะครับผมคนต่อไปนะครับผมคุณสสิการนะครับการนั่นเองนะครับผมอยากรู้ละครเรื่องซีรีส์สุภาพบุรุษจอมโจรตอนมัทุรสโลกันค่ะอ่าตอนมัทุรสโลกันเนี่ยก็จะเป็นซีรีส์สุภาพบุรุษจอมโจรที่เป็นตอนที่สองนะครับผมเพื่ออ่าเป็น part ที่สองที่มาต่อจากดวงใจขบถที่กำลังจะอวสานกันเร็วๆนี้นะครับและมัทุรสโลกันเนี่ยก็ได้พระนางก็คือไม้ภัครเดชนะครับผมประกบคู่กับมุกมุกดานะครับซึ่งจะเข้าในวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับซึ่งมัทุรสโลกันเนี่ยก็จะจบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเนาะถ้าข้อมูลผมไม่ผิดพลาดตรงไหนนะครับเราเนี่ยกำลังจะได้ดูมัทุรสโลกันกันแล้วเพราะว่าตัวอย่างเนี่ยออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันแล้วนะครับยังไงก็ติดตามชมแล้วกันนะครับซีรีส์สุภาพบุรุษจอมโจรมัทุรสโลกันนะครับคนต่อไปนะครับผม โอ เอช เอช เจ เค จี เอช เอช เอฟ นะครับผมอันนี้คือน่าเหมือนจะตั้งชื่อมั่วหรือว่าเขาตั้งแบบนี้แต่ผมอ่านไม่ออกเลย เขาบอกว่าขอเรื่องขุนปราบไลลาครับพูดหน่อยครับจะมีจริงเปล่าอันนี้ผมก็เคยทำคลิปไปหลายคลิปอยู่เหมือนกันนะครับเกี่ยวกับไลลาธิดายักษ์ภาคสองที่จะมีขุนปราบเนี่ยมาร่วมด้วยเพราะว่าเขาทิ้งท้ายเครดิตไว้เกี่ยวกับเรื่องไลลาธิดายักษ์นะครับที่ขุนปราบดาคภพเนี่ยมาโผล่ในตอนจบนะครับซึ่งโอกาสที่จะทำถามว่ามันมีโอกาสไหมก็มีโอกาสนะเพราะว่าเรตติ้งไลลาธิดายักษ์สูงนะครับแต่ว่าจะมีจริงหรือเปล่าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทางช่องแล้วแหละแต่ถ้าถามว่ามันจะมีไหมเนี่ยมันก็น่าจะมีนะด้วยความที่เรตติ้งอ่ะมันสูงทั้งสองเรื่องนะครับแล้วเป็นอะไรที่แบบว่าคนเนี่ยให้การยอมรับกับละครแนวนี้นะครับก็เลยผมคิดว่ามันน่าจะมีในภาคต่อไปแต่ไม่รู้มันจะออกมาในรูปแบบไหนไม่ว่าจะเป็นแบบว่าเอาทั้งคู่เนี่ยมาเจอกันเลยในละครเรื่องเดียวกันหรือแบ่ง part กันไปเหมือนเดิมแต่มาช่วยกันสู้นะครับอันนี้เราก็ไม่รู้ต้องรอติดตามครับคนต่อไปครับเนสซี่เนสซี่นะครับผมรู้สึกว่าคราวที่แล้วเนี่ยเขาถามมาแต่ว่าด้วยความที่เขามาถามตอนที่ผมทำคลิปไปแล้วนะครับก็เลยไม่ได้ตอบน้องเขาน้องเขามาคอมเมนต์ผมจำได้คนนี้เขามาคอมเมนต์บอกว่าพี่ไม่ตอบหนูก็ไม่เป็นไร <laughs> แต่ว่าติดตามตลอดขอบคุณมากเลยนะครับแต่ผมมาตอบคำถามครั้งนี้นะบอกว่าช่องเจ็ดเนี่ยมีโอกาสที่ทำซีรีส์วายไหมคะอยากให้ช่องเนี่ยลองทำซีรีส์วายค่ะอยากดูต้องบอกว่าซีรีส์วายนะครับผมมันเป็นละครของคนกลุ่มกลุ่มหนึ่งถามว่าถ้าทำเนี่ยมันมันจะผิดไหมมีโอกาสไหมมันไม่ผิดนะครับแต่ว่าละครเนี่ยอาจจะไม่ได้มีคนดูที่เป็นกลุ่มเปิดกว้างเนี่ยเพราะว่าซีรีส์วายเนี่ยมันจะขายได้กับคนที่อาจจะแบบว่าเป็นวัยรุ่นที่จิ้นระหว่างเพศกับเพศนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแบบว่าผู้ใหญ่อะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่รู้สึกอินกับละครแนวนี้ก็เลยคิดว่าซีรีส์วายเนี่ยน่าจะไม่เกิดขึ้นในช่องเจ็ดสีแบบว่าเป็นซีรีส์วายจริงๆเหมือนพวกโซตัสอะไรอย่างนี้นะครับที่แบบว่าชายกับชายเลยอะไรเงี้ยน่าจะไม่เกิดขึ้นกับทางช่องเจ็ดสีแต่ว่าอาจจะมีแบบว่าเป็นตัวละครที่มาแบบเป็นคู่รองหรือเป็นคู่ของน้องนางเอกอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะผมว่ามันมีข่าวแว่วๆออกมาอยู่นะแต่ผมจำไม่ได้ว่ามันเรื่องอะไรอะนะครับมีข่าวแว่วๆว่ามันจะมีคู่ชายกับชายในเรื่องในอนาคตที่ช่องเจ็ดกำลังจะทำอยู่เหมือนกันนะอันนี้คือเหมือนเคยอ่านผ่านๆแต่ว่าผมจำไม่ได้นะครับผมก็ต้องรอลุ้นว่ามันจะมีไหมแต่ว่าถ้าเป็นซีรีส์วายแบบพระเอกกับพระเอกเลยไม่ผมว่าไม่น่ามีนะครับเพราะว่าอาจจะขายได้ยากกับคนกลุ่มใหญ่นั่นเองนะครับโอเคคนต่อไปครับชนนคนแก้วนะครับชนนคนแก้วนะครับเขาบอกว่าอยากให้ทางช่องเจ็ดดึงดาราสังกัดดาราวิดีโอดีด้าสามเสียนมาลองเล่นนอกค่ายบ้างเพื่อทางช่องจะได้หาหนทางดันได้นะครับก็ต้องบอกว่านักแสดงที่เซ็นสัญญากับทางช่องเจ็ดสีมีผลงานกับทางช่องเจ็ดสีนะครับไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนเนี่ยผมว่ามีโอกาสที่จะร่วมงานกับค่ายอื่นนะเพราะว่าตัวของนักแสดงเองเนี่ยเขาไม่ได้เซ็นสัญญาร่วมกับค่ายค่ายนั้นสมมุติว่าคุณอาจจะเห็นพระเอกนางเอกหรือตัวประกอบหรือนางรองพระรองอะไรเงี้ยเล่นเฉพาะค่ายค่ายหนึ่งอาจยกตัวอย่างเช่นอาจจะเล่นเฉพาะละครตอนเช้า จากจากวงวงอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีโอกาสที่จะไปเล่นให้กับละครเรื่องอื่นนะถ้าสมมติว่าผลงานเขาโดดเด่นหรือว่าทางค่ายอื่นเนี่ยเออเห็นผลงานเขาแล้วอยากดึงเข้าไปร่วมเล่นด้วยมันมีโอกาสหมดนะครับเลยผมคิดว่าอาจจะไม่อาจจะไม่ว่าเอ้ยสังกัดค่ายนี้แล้วต้องเล่นเฉพาะค่ายนี้มันมันมันมีโอกาสที่จะไปเล่นกับค่ายอื่นได้ด้วยนะครับอยู่ที่ว่าอ่ะเขาจะถูกวางยังไงอย่างปูเป้เนี่ยก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยจะเล่นละครตอนเช้าแล้วก็จะเล่นของดาราวิดีโอบ้างดีด้าวิดีโอบ้างในในอนาคตนะครับผมก็จะเห็นปูเป้เนี่ยที่เล่นกับบิ๊กเอ็มกิตลิศในเรื่องร้อยป่านะครับซึ่งร้อยป่าเนี่ยเป็นค่ายของอาเศรษฐาที่ย้ายมาจากทางช่องสามเนี่ยมาทำให้กับช่องเจ็ดซึ่งไม่ใช่ของดีด้าแล้วก็ดาราวิดีโอเห็นไหมว่าปูเป้ก็ยังเล่นกับค่ายอื่นได้นะครับคนอื่นก็เหมือนกันมีโอกาสที่จะเล่นเล่นกับทุกๆค่ายของทางช่องเจ็ดสีนะครับโอเคครับคนต่อไปนะครับผม I Love Channel นะครับ I Love Channel เนี่ยคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่ถาม Q and A ผมหลายๆคลิปแหละผมจำได้คนนี้นะครับอยากให้แนะนำว่าทำยังไงถึงมีคนติดตามใน YouTube เยอะคะแล้วพี่ใช้กล้องอะไรถ่ายอ่ะโอเคครับคำถามแรกก่อนเลยทำยังไงถึงให้มีคนติดตามใน YouTube เยอะผมอะตอนแรกผมไม่รู้เลยว่าผมจะทำอะไรให้คนติดตามเยอะหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าคนจะติดตามผมเยอะไหมด้วยเอาจริงๆสำหรับผมตอนนี้เนี่ยมีคนติดตามผมอยู่ แปดหมื่น กว่าโหผมรู้สึกว่าเยอะมากๆนะผมทำ YouTube มาในชีวิตไม่เคยมีคนติดตามเยอะขนาดนี้มาก่อนเลยตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามีคนติดตามผมเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกคนด้วยหนึ่งแหละการทำคลิปเนี่ยผมทำคลิปโดยที่ไม่เคยหยุดเลยสักวันเดียวถ้าทุกคนสังเกตเนี่ยผมจะลงคลิปเช้าลงคลิปเย็นลงคลิปเช้าลงคลิปเย็นบางวันเนี่ยลงดึกๆด้วยนะครับซึ่งการทำโดยที่เราไม่หยุดนะครับผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ยังดูอยู่อาจจะมีบางคนที่แบบเอ้ยติดตามในช่วงแรกๆแล้วหลังๆเนี่ยเอ้ยเขาดูเบื่อแล้วเขาอาจจะหายไปแต่มันก็มีโอกาสที่คลิปที่เราทำไปเนี่ยจะมีคนที่ยังไม่เคยดูเนี่ยเขาก็เข้ามาดูนะครับผมถ้าเราไม่หยุดเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงก็ต้องมีคนดูต่อไปเรื่อยๆนะครับถ้าทุกคนเนี่ยติดตามผมมาตั้งแต่แรกๆเนี่ยจะสังเกตว่าคลิปผมในช่วงแรกๆที่ทำนะครับคือผมทำคลิปมาประมาณปีหนึ่งปีกว่าๆและปีเดือนกว่าๆเท่านั้นช่วงแรกๆที่ผมทำในช่วงที่มีคนติดตามผมเริ่มเยอะๆขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทำคลิปเนี่ยแทบจะแบบวันละหมื่นวิวเลยวันละหมื่นคลิปละหมื่นเลยเอาง่ายๆวันนึงเนี่ยผมทำคลิปเป็นหมื่นเป็นหมื่นเลยซึ่งตอนนั้นเนี่ยยอดวิวมันเยอะรู้สึกว่าตอนนั้นมันยังเยอะอยู่ในช่วงที่อะละครบู๊ของปีก่อนอะมันปังนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามพอกระแสของละครบู๊เนี่ยมันเริ่มทำให้คนเนี่ยเริ่มเบื่อแล้วปัจจุบันเนี่ยผมทำคลิปกับละครบู๊อะไรเงี้ยจะไม่ค่อยมีคนดูเยอะเท่าเมื่อก่อนแล้วปัจจุบันเนี้ยก็จะเห็นว่าคลิปของผมที่ทำไปมันก็มีการเปลี่ยนแปลงการ create การทำคลิปขึ้นมาใหม่การคิดคอนเทนต์ขึ้นมาใหม่ในการทำคลิปแต่ละครั้งมันก็จะทำให้เราเนี่ยต้องเปลี่ยนแปลงดูด้วยว่ากลุ่มคนดูของเราเนี่ยเขาอยากดูอะไรนะครับเราอาจจะไม่ได้ทำคลิปแนวเดิมๆที่เราเคยทำเพราะว่าผมก็เปลี่ยนแปลงลองลองดูว่าเฮ้ยคลิปแนวนี้เนี่ยคนดูหรือเปล่า แล้วเราก็ดูว่ากลุ่มคนที่ติดตามเราเนี่ยเขาชอบคลิปประมาณไหน คลิปประมาณไหนที่เขาดูแล้วเขาจะรู้สึกว่าอยากมีส่วนร่วมในคลิปนั้น เอ้ย คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ อะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้คนเนี่ยอยากติดตามเราเยอะๆนะครับ ส่วนกล้องที่ผมใช้นะครับผมก็คือ Logitech ครับผม ซี เก้าสองศูนย์ นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกล้อง อ่า เป็นกล้อง พูดง่ายๆก็เป็นกล้องเว็บแคมเนี่ยที่เสียบกับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ลง driver แล้วก็สามารถใช้ได้ มันก็สามารถอัดเสียงได้ แล้วก็ถ่ายวิดีโอไปได้ด้วยนะครับ ตัวนี้มันจะค่อนข้างชัดนะ กับการถ่ายวิดีโอ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเป็น ดีเจออนไลน์ ดีเจ Talk Talk อะรู้จักกันปะนะครับ ดีเจ Talk Talk เนี่ยเมื่อก่อนผมผมเป็น ดีเจ Talk Talk แล้วมันผมก็ใช้กล้องตัวนี้แหละ แล้วเวลาผม cover เนี่ยผมก็จะใช้กล้องตัวนี้นะครับผมเป็นเวลาเป็นกล้องที่ใช้ถ่ายตอนร้องเพลงอะไรอย่างนี้นะครับ ผมรู้สึกว่าภาพมันมันคมชัดดี แต่ว่าถ้าเอาไปถ่ายรูปหรือเอาไปถ่ายในที่แจ้งอะไรเงี้ย ก็อันนั้นน่าจะใช้มือถือหรือเป็นกล้องดิจิตอลกล้องวิดีโอไปดีกว่า แต่ว่าถ้าใช้ถ่ายในห้องในมุมอะไรเงี้ย ผมรู้สึกว่ากล้องตัวนี้เนี่ยชัดเจนดีนะครับ Logitech นะครับผม ซี เก้าสองศูนย์ นะครับ ผมซื้อต่อเพื่อนมาประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ แต่ว่ามือหนึ่งตอนนั้นเนี่ยมันอยู่ประมาณ สามพัน ต้นๆนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมเห็นขายในเน็ตขายในเว็บอะไรเงี้ย ก็อยู่ที่ สองพันห้าร้อย นะ ก็มีแล้วนะครับ เพราะว่าตัวใหม่มันมาแล้ว Logitech ซี สอง ซี เก้าสองสอง นะครับ ตัวใหม่ปัจจุบันอยู่ก็อยู่ สามพัน สามพัน ต้นๆนี่แหละนะครับ ไม่แพง ก็จะอัปเดตจากรุ่นนี้ขึ้นมานิดนึงนะครับผม ก็ลองหามาดูได้ ถ้าถูกกว่านี้ภาพมันจะไม่คมชัด ผมเคยใช้รุ่นที่มันนานมาแล้วอะก่อนตัวนี้ถูกๆเองพันกว่าบาท มันไม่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 ชัดเลยภาพมันแตกมากนะครับ โอเคครับ คนต่อไปครับ ทันยีเหรอครับผมอ่านถูกไหม ถ้าอ่านผิดขออภัยนะครับ ผมว่าทำละครแสงดาวแห่งหัวใจเลยนะพี่ เอาพระเอกให้หล่อที่สุดเลยครับ แสงดาวแห่งหัวใจนี่เป็นละครของพี่มอสปฏิภาณกับชมพู่อารยาเฮียเกต เรื่องนี้เนี่ยเป็นละครของทางช่องเจ็ดสีนะในอดีตนะครับ เรื่องนี้ผมไม่ค่อยได้ดูเลย แต่จำได้ว่ามันเป็นละครบูนี่แหละ แล้วก็รู้สึกว่าพระเอกเนี่ยจะมีจิตพิเศษใช่ไหมที่แบบว่าจะไปปกป้องนางเอกได้ตลอด เหมือนมีพลังคือเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าเลยหรือเปล่าจำไม่ได้เลยลืมไปหมดแล้วนะครับ ถ้าเห็นพล็อตละครของพี่มอสเนี่ยผมคิดถึงพระเอกคนนึงอ่ะก็คือเข้มหัสวี เพราะว่าด้วยความที่เรื่องหัวใจลูกผู้ชายเนี่ยมันคล้ายเรื่องรักในรอยแค้นอ่ะของพี่มอสที่เคยเล่นเอาไว้อ่ะผมเลยคิดว่าแสงดาวแห่งหัวใจเนี่ยมันก็พล็อตคล้ายๆกันแหละนะครับผมก็คือพี่มอสปฏิภาณเล่นเหมือนกัน ผมก็คิดว่าถ้าจะให้พระเอกก็น่าจะเป็นเข้มนะสำหรับผมนะถ้าเป็นคนอื่นผมตอนนี้ผมนึกไม่ออกนะครับอ่ะ คนต่อไปนะครับผม The Raccoon นะครับ สองพันสิบ นะครับ ถามว่าโฮเลดีหายไปไหนครับหยอกหยอกอยากรู้ว่าปีนี้และปีหน้าช่องเจ็ดมีละครรีเมคเรื่องไหนบ้างครับ เอาที่รู้ก็พอ คือ โหดเร็วดีหายไปไหนเหรอ ก็เขาก็ยังอยู่นะ เพราะว่าล่าสุดนี่ก็ยังเห็นคอมเมนต์ในคลิปไหนสักคลิปหนึ่งแต่ว่าเดี๋ยวก็มาเป็นพักๆนะครับผมเขาอาจจะหายไปพักเขาอาจจะมีงานทำช่วงนี้อาจจะงานยุ่งไงอาจจะไม่มีเวลามาดูคลิปวันหนึ่งก็กลับมาแหละเขาไม่เคยหายไปจากช่องผมนะเขาหายไปแต่สักพักหนึ่งเขาก็กลับมาเขาอาจจะแบบว่ามีกิจการอะไรที่แบบว่ายิ่งใหญ่ต้องไปดูก็ได้ ตอนนี้อาจจะไม่มีเวลาว่างนะครับ ช่องเจ็ดเนี่ยมีละครรีเมคเรื่องไหนบ้าง ต้องบอกว่าโอ้โหรีเมครีเมคเนี่ยก็เยอะนะ ถ้าตอนนี้ถามว่ามีรีเมคเรื่องอะไรบ้างเท่าที่นึกออกนะครับ ก็ทางเสือผ่านนะครับผม ทางเสือผ่านเนี่ยที่ค่าค่ายป่ายสั่งยาสอนเนี่ยทำเนี่ยก็คือเป็นรีเมคจากภาพยนตร์นะครับผม แล้วก็มีเรื่องเศรษฐีตีนเปล่านะครับ เรื่องร้อยป่าเนี่ยก็รีเมคนะครับผมจากภาพยนตร์เหมือนกัน มีเรื่องม่านบังใจนะครับผมของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์กับบุ๊กมุกดาเนี่ยก็รีเมคเลยจากทางช่องเจ็ดสีนี่แหละ แล้วก็ล่าสุดนะครับผมเรื่องเงาบุญนะครับรีเมคจากเรื่องเปรตนะครับผมที่ในอดีตเนี่ยค่ายกันตนาเนี่ยแหละครับเป็นคนทำนะครับเท่าที่นึกออกก็มีตอนนี้แหละ พี่อายุเท่าไหร่คะ ผมอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับผม ยี่สิบเจ็ด ปีก็ประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปี สี่ เดือนได้แล้วนะครับ ผมเกิดเดือนพฤษภานะครับ Q and A ค่ะ คิดว่าตัวเองวาดรูปสวยไหม หมายถึงอะไรอะหมายถึงอะไรอะหมายถึงถามผมหรือให้ผมถามคุณหรืออะไรอะถาม Q and A ค่ะ คุณ ดี เจ จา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 จ้าจาจาซ่าเหรอจาจาซ่านะครับ ถามว่าผม ถ้าถามผมนะ ผมวาดรูปสวยไหม ผมวาดรูปไม่สวยครับ ไม่ไม่ไม่สวยอะเป็นคนที่ไม่ค่อย ไม่ศิลปะอะไรไม่ค่อยเก่ง แต่ถ้าให้ผม ถ้าถามผมว่าคุณวาดรูปสวยไหม ตามรูปที่คุณวาดรูปโปของคุณนะ เป็นรูปดินสอใช่ปะแล้วก็เป็นตัว J กับตัว D มองไม่ค่อยชัดเลย ผมไม่รู้ว่าสวยหรือไม่สวย เอาเป็นว่าก็ ก็โอเคแล้วกันนะครับ ก็ต่อไปครับ คุณจักริดครับผม เจริญรำครับ พี่ครับทำคลิปว่านายฮ้อยทมิฬอาจจะทำภาคสองไหม ต้องบอกเลยว่าไม่ทำแน่นอนครับ เพราะว่าภาคเก่าอ่ะก็ไม่มีภาคสองนะครับ ภาคใหม่เนี่ยไม่มีภาคสองแน่นอน เพราะว่าถ้ามีมันน่าจะมีไปนานละนายฮ้อยทมิฬเนี่ยก็ สามสี่ ปีได้แล้วนะครับผม ไม่มีหรอก เพราะว่าภาคเก่ามันไม่ มันไม่มีอยู่แล้วนะครับ เค้าโครงเดิมมันไม่มีภาคสอง แล้วก็ยากนะที่พอดีคำเนี่ยจะทำอะไรแนวนี้หนังบู๊ที่เป็นภาคสอง เพราะว่ามันยังไม่เคยเห็นนอกจากเรื่องภารกิจรักอะที่ว่าจะทำภาคสอง ปัจจุบันเนี่ยก็ยังแผ่วๆอยู่เลย ด้วยความที่นักแสดงเก่าเนี่ยก็มีหมดสัญญาไปแล้วด้วย การที่อะไรที่มันจะเป็นภาคสองเนี่ย การตอบรับเนี่ยมันอาจจะยากหน่อย ก็ต้องรอดูก่อนว่าอะไรนะครับผม ไม่เหมือนไม่เหมือนแบบซีรีส์บู๊อย่างเรื่องลูกผู้ชายพันธุ์ดีนะ ที่แบบว่ามีมีหลายๆภาคนะครับ เพราะว่าอันนั้นนะเป็นละครเย็นที่คนเนี่ยติดตาม คือทำแล้วมันก็ต้องมีคนดูอยู่แล้วแหละ มันเป็นละครเย็น และเป็นละครกลางคืนเนี่ยน้อยนะครับที่จะทำภาคสอง ยกเว้นค่ายกันตนาที่เมื่อก่อนเนี่ยทำตลอด แต่เดี๋ยวนี้ก็ไม่ทำแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เลยคาดว่าน่าจะไม่มีนะครับ คนต่อไปครับ วินยูแสงปุตตาเหรอครับ อ่านผิดขออภัยนะครับผม คุณคือใคร เอาขำๆอย่าด่านะ <laughs> คุณคือใครถามว่าผมคือใครเหรอครับผมนะครับผมก็เป็นเจ้าของช่องนั่นแหละ TheRaChannel นั่นแหละ เดอะระก็มาจากชื่อเล่นของผมนั่นก็คือระนั่นเองนะครับถามว่าผมคือใครเหรอครับผมผมบอกอายุไปแล้วนะผมอายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับผมตอนนี้นะครับมีทำงานประจำเป็นเจ้าหน้าที่จัดการทั่วไปนะครับสำนักงานผู้ช่วยผู้บริหารนะครับอยู่บริษัทอสังหาริมทรัพย์ที่กรุงเทพนี่แหละนะครับถ้าถามว่าแบบเฮ้ยผมมาพูดเกี่ยวกับเรื่องละครอะไรเงี้ยแล้วผมแบบมีผลงานอะไรเกี่ยวกับพวกละครไหมอะไรอย่างงี้นะผมเริ่มจากการประกวดร้องเพลงนะครับผมเคยประกวดร้องเพลงมาก่อนถ้าใครไปลองติดตามเฟซผมดูผมว่าจะจะลงไว้ตรงภาพอ่าตรงภาพหน้าปกเนี่ยตรงภาพโชว์ข้างหน้า หกเจ็ด ภาพของผมอ่ะมันจะมีภาพที่ผมเนี่ยประกวดร้องเพลงนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโครงการนู้นโครงการนี้เนี่ยเริ่มต้นจากการประกวดร้องเพลงมาก่อนนะครับแล้วก็ที่เป็นรายการที่ออกโทรทัศน์ก็จะมีกิ๊กดูสงครามเงาเสียงนะครับไปเป็นเงาเสียงของพี่โอมค็อกเทล
เธอเพียงคนเดียวและเพียงเธอที่เฝ้ารอฉันจะขอภาวนาต่อหน้าฟ้าอันแสนไกล นั่นคือฉันจะรักเธอไม่ว่าเป็นเมื่อไรสถานใด
ไม่ได้ชนะเลิศก็คือได้เข้าชิงนะครับผมแต่ว่าก็แพ้เพราะว่าที่หนึ่งเนี่ยเขาร้องแบบโอ้โหเหมือนมากแล้วก็อีกรายการหนึ่งของช่องเจ็ดสีนะครับก็มีรายการดวลเพลงดังนะครับตอนนั้นไป ในรอบของพี่เก่งทัชยะนะครับเพลงหัวใจทศกัณฐ์นะครับ
ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เบลอยิ่งพบเธอยิ่งทำให้มีน้ำตา เจียเจียเมื่อฉันหยิบยื่นหัวใจหวังไว้ให้เธอมาดูแลเธอกลับเอาโยนออกไปให้
ใครอยากฟังแบบเต็มๆก็ลองหา search ดูได้นะครับแล้วหลังจากนั้นนะฮะผมก็มีแบบไปประกวดรายการนู้นรายการนี้บ้างแล้วก็เริ่มไปแบบว่าไปเป็นนักแสดงแบบเป็นเอ็กต้านะครับผมเคยร่วมเล่นในหลายเรื่องอยู่เหมือนกันแต่ว่าผมไปเป็นนักแสดงอ่ะลองทำอยู่ประมาณสี่เดือนนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่ค่อยมีงานละก็เลยมาหางานประจำทำนะครับเคยเล่นแบบว่าเดินผ่านกล้องอะไรอย่างงี้ก็เคยนะเคยไปเหมือนกันคือแบบไปลองไปลองอ่ะเล่นเป็นบทนู้นบทนี้นะครับผมมีเรื่องสงครามนักปั้นภาคสองเนี่ยที่ผมไปอันนั้นเป็นเรื่องแรกที่ผมไปเลยไปเล่นเป็นบริกรนะครับได้พูดอยู่สองประโยคนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเฮ้ยเรื่องแรกที่เราไปเนี่ยเราได้พูดแล้วถือว่าเจ๋งนะหลายๆคนเนี่ยก็แบบเฮ้ยได้พูดด้วยเจ๋งละเป็นผลงานอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปเล่นเป็นตัวประกอบในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องซึ่งผมก็แชร์ไว้หน้าเฟซแล้วแหละแล้วก็มีละครสั้นของนักศึกษาก็มีนะครับมีโฆษณามีภาพยนตร์นะครับซึ่งบางอันนะผมยังไม่เห็นผลงานของตัวเองไงก็เลยอาจจะไม่ได้เอามาแชร์ในหน้าเฟซนะครับแล้วก็มีถ่ายไวรัลนะครับแล้วก็มีถ่ายโฆษณาซึ่งตัวโฆษณาเนี่ยอันนี้คือจะเป็นบทบทจะเด่นเลยก็คือแบบได้เล่นเป็นตัว main ได้เล่นเป็นตัวหลักเลยนะครับแต่ละครเนี่ยไม่เคยเล่นเป็นตัวหลักนะครับแต่ว่าถ้าโฆษณากับไวรัลอะไรเงี้ยผมเคยผมเล่นเป็นตัวหลักก็คือแบบเป็นตัวเด่นเป็นบทพูดเลยมีบทพูดเลยนะครับและล่าสุดที่กำลัง on air ณปัจจุบันก็คือเรื่อง Ambulance นะครับรักฉุดใจ นายฉุกเฉินนะครับเห็นไหมสังเกตเห็นผมไหมคืออันนี้คือเด่นๆที่เห็นหน้าตัวเองนะอันนี้คือเด่นๆที่เห็นหน้าตัวเองนะครับแล้วก็ถ้าใครดูเรื่องนี้เนี่ยติดตามเลยนะครับในอนาคตเนี่ยมันจะมีฉากที่ผมเนี่ยได้เข้าฉากร่วมกับแบงค์ทิตินะครับอันนั้นนะคือจะเด่นที่สุดในเรื่องแหละจะเด่นที่สุดในเรื่องที่ผมที่ผมเข้าในเรื่องนี้แล้วนะครับจะเป็นฉากฉากหนึ่งแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยผมไม่ได้พูดนะครับก็เข้าไปเป็นแบบตัวอยู่บล็อกหลังเฉยนะครับถือว่าเป็นประสบการณ์ไงในการทำงานนะครับอ่ะอันนี้แหละคือตัวตนของผมนะครับคนต่อไปนะครับผมทันเดอะไอคอนนะครับเขาบอกว่าเพชรตัดเพชรจะมีภาคต่อไหมครับก็ต้องบอกเหมือนอ่าต้องบอกเหมือนคล้ายๆกับนายฮอทมินเลยคือในเวอร์ชันเก่าไม่มีภาคต่อนะครับในภาคใหม่เนี่ยก็ไม่น่ามีนะด้วยความที่แบบว่ามันจบในตอนของมันแล้วอะและในเวอร์ชั่นใหม่ที่พี่เวียเล่นกับมิกทองระย้าน่ะมันถูกปรับปรุงปรับถูกปรับบทเนี่ยมาเยอะเลยด้วยความที่ถามว่าบู๊บู๊มันไหมแต่ผมว่าเนื้อหาเนี่ยมันถูกปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับองค์กรเนี่ยไปเยอะอยู่เหมือนกันผมรู้สึกไม่ค่อยโอเคกับภาคใหม่นะเกี่ยวกับเรื่องเนื้อหานะแต่ผมว่าความบู๊ความอะไรเงี้ยมันแต่ว่าผมชอบเนื้อหาในเวอร์ชันเก่ามากกว่าผมเลยคิดว่าเพชรตัดเพชรเนี่ยไม่ไม่มีภาคต่อแน่นอนเพราะว่าถ้ามีเนี่ยก็มีไปนานแล้วนะครับ คนต่อไปครับ Nancy Gen ที วี นะครับเขาบอกว่าอยากรู้ว่าพี่ทำ YouTube มากี่ปีแล้วต้องบอกว่า YouTube ช่องนี้นะครับผมผมทำมาปีกว่าๆนะครับซึ่งเป็นอะไรที่ประสบผลความสำเร็จนะปีกว่าๆเนี่ยมีคนติดตามผมถึง แปดหมื่น คนนะครับถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยดีมากๆเลยแต่กับอีกช่องนึงนะครับผมเป็นช่อง Ra_watchara เป็นช่องเกี่ยวกับการร้องเพลงที่ผมเนี่ยจะร้องเพลง cover มาอันนั้นเนี่ยผมทำมาเจ็ดปีได้แล้วคนติดตามยังไม่ถึง สี่หมื่น เลยครับเพราะว่าร้องเพลงเนี่ยคนมันทำเยอะนะครับก็เลยลองมาทำเกี่ยวกับละครที่ตัวเองชอบดูดูเออมีคนติดตามเยอะนะครับผมเพราะว่าคนดูละครเนี่ยเยอะก็เลยลองลองเปลี่ยนลองเปลี่ยนตัวเองดูมาทำคลิปแบบนี้ดูเออคนให้การตอบรับเยอะอยู่เหมือนกันนะครับเหมือนแบบว่าเฮ้ยเราชอบอะไรแล้วมีคนชอบเหมือนเราเนี่ยเราก็สามารถทำในสิ่งสิ่งนั้นได้นะครับคนต่อไปครับกทาวุฒิกิจเกตนะครับผมบอกว่าอยากให้ทำคลิปมโนครับถ้าหากว่าช่องเจ็ดจะนำภาพยนตร์มนุษย์เหล็กไหลมารีเมคจะให้ใครเป็นพระเอกอ่าผมเคยเห็นคอมเมนต์นี้ของคุณกทาวุฒิด้วยแหละนะครับเกี่ยวกับเรื่องมนุษย์เหล็กไหลใช่ปะมนุษย์เหล็กไหลเนี่ยเป็นภาพยนตร์บู๊ในอดีตนะครับซึ่งบอกว่าให้ผมมโนเนี่ยผมก็มโนได้นะแต่ว่าผมว่าช่องเจ็ดเนี่ยไม่เอามาทำหรอกเพราะอะไรรู้ปะเพราะว่ามนุษย์เหล็กไหลเนี่ยตัวภาพยนตร์แล้วส่วนตัวของผมเองอะไม่สนุกเลยอะคือผมเนี่ยรู้สึกว่ามันก็เป็นภาพยนตร์เรื่องนึงที่แบบบู๊ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าพล็อตเรื่องมันเป็นอะไรที่แบบไม่สนุกเลยนะสำหรับตัวผมนะแล้วโตโกงเนี่ยก็เป็นแค่พวกข้างพวกข้างศาสนาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยที่ต้องการเด็กน้อยที่มีพลังวิเศษมาส่วนตัวพระเอกเนี่ยก็ไม่ได้เหล็กไหลมาจนตัวเองเนี่ยกลายเป็นมนุษย์เหล็กไหลที่มีเสื้อเกราะอย่างอย่างกับลูกผู้ชายพันธุ์ดีส่วนตัว ร้ายเนี่ยก็มีแค่ปืนที่แบบสู้กันปกติจนสุดท้ายเนี่ยลูกเกดเมธานีน่ะที่เป็นตัวโกงอ่ะมาได้พลังที่มาได้พลังที่แบบว่าเป็นน้ำแข็งอ่ะคือโดนน้ำแข็งเข้าไปแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยมีพลังเฉยเลยงงเลยก็เหมือนหนังบู๊ทั่วไปที่แบบโดนอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็กลายเป็นตัวเองมีพลังใช่ปะแต่คือลูกเกดเนี่ยมาเก่งเอาตอนสามสิบนาทีสุดท้ายแล้วอะซึ่งหนังเนี่ยมันบู๊กันมาตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมคือตัวโกงเนี่ยก็คือแพ้ตลอดอะไรเงี้ยจนมาจนมามันเอาสามสิบนาทีสุดท้ายแล้วผมเลยคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยพล็อตเรื่องไม่มีอะไรเลยอะไม่มีอะไรที่มันจะเอามาสร้างเป็นละครได้นะผมว่าถ้าจะเอามนุษย์เหล็กไหลมาทำผมว่าเอาเหล็กไหลของอาฉลองภักดีวิจิตรมารีเมคดีกว่าอันนั้นยังดูมีอะไรที่มันมากกว่านี้นะครับผมเลยคิดว่าช่องเจ็ดเนี่ยไม่น่าจะทำนะครับคนต่อไปนะครับผมถามณัฐวุฒิพันแก้วนะครับบอกว่าอยากถามว่าพี่ชอบดาราคนไหนมากที่สุดทั้งในสมัยก่อนและปัจจุบันดาราคนไหนหรอชอบดาราคนไหนมากที่สุดเออผมคิดก่อนถ้าเป็นในอดีตแหละครับผมชอบพี่ซีศิวัฒน์เนี่ยฮะเพราะว่าเขาบู๊เก่งแล้ว character ของเขาอะเท่ไม่ว่าเขาจะเล่นเรื่องไหนผมรู้สึกว่ามันดูเท่ไปซะทุกเรื่องเลยผมเลยชอบพี่ซีศิวัฒน์นะครับส่วนถ้าเป็นตัวนางเอกเหรอผมชอบพี่นุ่นวรนุชไม่มีอะไรมากเลยพี่นุ่นวรนุชเนี่ยสวยคือพี่นุ่นวรนุชเป็นคนสวยอะชอบตั้งแต่เด็กละนะครับถ้าเป็นณปัจจุบันนี้เหรอถ้าเป็นณปัจจุบันนี้ผมเลือกเป็นดาราวัยรุ่นแล้วกันนะครับผมชอบอ่าเจเจกิติภูมิครับเจเจกิติภูมิเนี่ยผมว่าเขาเนี่ยเล่นละครดีแล้วก็เป็นคนที่แบบว่าเออเวลาดูเขาแบบเล่นซีรีส์หรือเล่นอะไรเนี่ยมันดูอินดีนะครับเขาเก่งแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมชอบสไตล์การแต่งตัวของเขามันดูแบบเป็นวัยรุ่นมันมันเท่ดีนะครับส่วนอ่าตัวนางเอกนะในสมัยนี้ในปัจจุบันนี้ที่ผมชอบนะครับก็เป็นเก้าสุภัสรานะครับคือเก้าสุภัสราเนี่ยผมชอบตั้งแต่เขาเล่นฮอร์โมนแล้วนะครับไม่มีอะไรมากครับผมเขาน่ารักนั่นเองนะครับ <laughs> ถ้าเป็นถ้าเป็นนักแสดงหญิงเนี่ยผมชอบที่แบบเออเขาน่ารักนะครับทุกวันนี้ก็ยังคง follow IG แล้วก็ติดตามผลงานของเขาอยู่นะครับไม่ว่าเขาจะเล่นละครเรื่องอะไรนะฮะดีหรือไม่ดีเนี่ยดูหมดนะครับเพราะว่า น่ารักมากๆนะครับแค่นั้นเลยไม่มีอะไรชิลคนต่อไปนะครับผมจุ๊บจุ๊บจุ๊บนะครับบอกว่าหล่อนะยังอกหักหรอใครเนาะช่างตาไม่ดีต้องพูดถึงย้อนใน อี พี ที่แล้วก่อนนะว่า อี พี ที่แล้วนะครับผมมีคนถามมีคนถามผมว่าผมมีแฟนหรือยังผมบอกว่าผมโสดนะครับเพราะว่าเพิ่งอกหักมาเมื่อประมาณ สามสี่ เดือนที่แล้วนะเขาก็เลยถามผมว่าหล่อนะใครนะช่างตาไม่ถึงเลยอ่าก็ผู้หญิงคนนึงแหละนะครับคนต่อไปครับโอ๊คทีวีบอกว่าสิบอันดับดาราที่เคยดังในสมัยก่อนแต่ว่าห่างหายไปจากวงการบันเทิงทั้งๆที่อายุยังน้อยโอ้โหอันนี้เป็นคอนเทนต์ที่ยากมากเลยนะทำไปเนี่ยไม่รู้ว่าจะมีคนดูแค่ไหนนะครับด้วยด้วยการที่จะทำคอนเทนต์แบบนี้คือผมต้องมานั่งหาข้อมูลเลยว่าเฮ้ยดาราคนไหนนะที่สมัยก่อนเนี่ยดังแต่อยู่ดีก็หายไปคือมันอาจจะมีน้อยคนมากอาจจะไม่ถึงสิบคนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งซึ่งเราต้องมานั่งหาข้อมูลกันเยอะมากว่าแบบ มีดาราคนไหนบ้างวะ แล้วถ้าผมหาคนนี้มาพวกคุณจะรู้จักป่าวะอะไรเงี้ย คือมันเยอะด้วยความที่เนื้อหามันมันไม่ใช่ปัจจุบันแล้วอ่ะ มันคืออดีตย้อนไปอีกอ่ะ เลยคลิปประมาณเนี้ยมันต้องใช้การคิดว่าเฮ้ยเราทำแล้วจะมีคนดูหรือเปล่า ถ้าไม่มีคนดูเนี่ย การที่เราใช้เวลานานกับการตัดต่อการหาข้อมูลหลายๆชั่วโมง แล้วไม่มีคนดูเนี่ย มันจะรู้สึกว่าเออเหนื่อยจังเลยวะ มันเลยทำให้แบบคลิปแนวนี้เนี่ยผมต้องคิดเยอะนิดนึง อย่างพวกสิบอันดับที่ผมจัดนะอะไรเงี้ย คือผมต้องต้องมาคิดแล้วว่าเฮ้ยทำคลิปอันนี้ คนต้องดู ทำคลิปนี้ปั๊บบางทีก็ไม่ประสบความสำเร็จนะ บางทีทำมาก็แบบคนไม่ดูเลย คนดูน้อย ไม่มีคนเม้นเลยหรืออะไรเงี้ย มันแบบมีต้องมีการคิดวิเคราะห์นิดนึง ถ้าถามผมจริงๆว่าผมจะทำไหมเนี่ยแนวนี้นะ ปัจจุบันเนี่ยยังไม่ทำครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะหาข้อมูลเจอสิบดาราที่หายไปหรือเปล่า แล้วพวกคุณเนี่ยจะรู้จักสิบคนที่ผมเลือกมาหรือเปล่า อันนี้คือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันยังมองไม่เห็นอนาคตข้างหน้านะครับผมว่าจะมีอะไรที่มันจะก้าวจากตรงนี้ไปได้นะ โอเคครับผมตอบคำถามครบทุกคนแล้วนะครับ ถ้าใครเนี่ยอยากถามอะไรเนี่ยก็แล้วยังไม่ได้ถามเนี่ย ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามในเดือนหน้านะ ผมทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับผมก็เดือนละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับ ไม่ทำไม่ทำบ่อยเพราะว่าคนไม่ค่อยดูนะฮะแต่ว่าแค่อยากจะมาพูดมาคุยกับทุกๆคนเฉยๆนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่กด Subscribe กันจนถึง แปดหมื่น นะ ตอนนี้ก็ แปดหมื่นสี่พัน แล้วนะครับ ลุ้นกันว่าผมเนี่ยจะได้โล่เงินภายในปีนี้หรือเปล่านะครับ เราจะครบแสนซับกันไหมนะ ต้องมาลุ้นกันด้วยนะครับขอบคุณขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะฮะที่ติดตามวันนี้เนี่ยถ้าเนื้อหาตรงไหนเนี่ยผิดพลาดประการใดเนี่ยผมขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
คำว่ารักแม้เคยได้ยินจากปากแต่ฉันไม่เคยรู้สึก เธอไม่รักเธอก็แค่ปล่อย